การสาธิตการแต่งหน้านะครับในแบบของสีชมพูคือคนวันอังคาร สีชมพูแบบอ่อนเยาว์หรือเย้ายวนนั่นเองนะครับหรือว่าอีกหนึ่งชื่อคือ Sexy and Innocent Pink นั่นเองครับในช่วงนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญด้วยครับพี่ปุ๋ยครับ
อาจารย์ตุ๋ยค่ะนัชนันแล้วก็น้องอ้อม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ การพิชาเกตมณ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ
ับ
อยู่ตำแหน่งอะไรคะลูก
นี่
เป็นรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2009 ค่ะ
โอ้ย
และเป็นนางเอกหนังเรื่อง
ขุนพันธ์ค่ะ
ขุนพันธ์นะคะจะได้ดูผลงานน้องอ้อมเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะเป็นสิ้นปีหน้า เพราะว่าจะถ่ายสิ้นปีนี้
อ๋อได้ดูสิ้นปี56เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผมก็ว่าชื่อไม่คุ้นคือกำลังจะถ่ายทำเร็วๆ
อ๋อ
กำลังจะถ่ายทำใช่ค่ะ
นี้สิ้นปีใช่ไหมครับติดตาม
แต่ถามแล้วเมื่อกี้ว่าถ่ายชัวร์
ถ่ายชัวร์ค่ะ
ครับชัวร์แน่นอนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
แน่ อาจารย์ตุ๋ยวันนี้วันอังคาร
ขอ
วันนี้วันอังคาร
สีชมพูยังไงคะ
วันนี้ก็วันอังคารด้วยค่ะ
เข้ากับผิวเนาะ
เข้ากับผิว
ได้
ผิว
ค่ะ
อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะค่ะวันนี้
ผ่อง ใครว่าคนดำทำสีชมพูไม่ได้จริงๆไม่มีข้อห้าม
ไม่มีข้อห้ามค่ะ
จริงๆสีชมพู บางคนเขาบอกคนดำต้องแต่งสีส้มๆแต่บางทีใส่แอบใส่ชมพูเข้าไปก็หวานดีค่ะ
อืม
ได้หน้าเขาหวาน
ได้อยู่ค่ะโอเค
เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับผม
เริ่มกันเลยค่ะเราบำรุงกัน
บำรุงถึงวัยแล้วเหรอคะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะ
งามเลย
เอานี้ดีกว่านะคะ
งามเลอค่าเหนือการเวลาค่ะ จะรุ่นทองเข้าใบทองก็ได้นะโอเค
ได้
อ้าว
<laughs> อันนี้ดีกว่าได้ค่ะ
สำหรับการแต่งหน้า
Feel perfect อะไรคะ
โทนสีชมพูแบบนี้เนี่ยครับคือเหมาะกับผู้หญิงทุกสีผิวใช่ไหมครับ
จริงๆคือเรื่องสีผิวอย่ามาเป็นกัดกฎเกณฑ์ว่าจะแต่งอะไรไม่ได้จริงๆคือ
ครับ ได้หมด
พวกผิวดำเขาทำทุกสีเลยนะ
อืม
สีฟ้าเขาก็แต่ง
อ่า
เขียวเขาก็เอา
<laughs> บนใบหน้าใช่ไหมครับพี่ปุ๋ย
บนมาหน้า
ครบเลยใช่ไหม
สะท้อนแสงอีกต่างหาก
เขาแบบ
อ๋อ
คือจริงๆคนไทยอะคิดเยอะคิดมากอุ้ยฉันดำอะเขียวไม่รอดนะ
อืม การจะแต่งหน้าโทนนี้เนี่ยเหมาะกับโอกาสพิเศษแบบไหนครับอาจารย์ครับ
จริงๆจากแบบที่7แบบเนี่ยคือแบบนี้จะเป็นแบบที่อ่อนสุด
ครับ
ที่เป็นอ่อนสุดใน 7วันค่ะ
ใน7 วันของเทรน
อืม
อ่อนสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็นวันสบายๆละมั้งคะก็คือรองพื้นตัวนี้ใช้
ครับ
HD Foundation
เป็นรองพื้น HD
เป็นกันแดดด้วย
อืม
กันทั้ง UVB และ UVA ค่ะ
โอ้ครบเลย
ตอนนี้มีรองพื้นสลับกล้อง HD แล้วนะ
เหรอครับคือมัน
ค่ะ
match กันเลยพอใช้ตัวนี้ ก็ลองพื้นก่อนก็เลือกสีที่เหมาะกับผิวหน้าของคุณอ้อม
ค่ะทีนี้แต่ว่าจะปรับนิดนึงปรับให้ผ่องนิดนึงเพราะว่าแบบนี้เนี่ยก็คือจริงๆมันคือโทนชมพูไงคะ
ปรับให้ผ่องขึ้นนิดนึง
ครับ
มันน่าจะอยู่บนผิวที่ดูสว่างแต่ว่าไม่ได้สว่างแบบขาวน่าจะเป็นแบบผิวดีมากกว่า
อืม คือไม่ได้วอกนั่นเองแต่ดู
ไม่ใช่
ผ่อง
ไบรท์ดูพอง
อยากให้ดูผ่อง
เพราะว่าถ้าเอาตามผิว
ขึ้น
ดูไบ
จริงจะดูเหมือนโดนของ ก็เลยปรับผ่องขึ้นนิดนึง
<laughs> ครับผม
อะไรอย่างนี้
แล้วพอลงแล้วรู้สึกว่ามัน
อืม
bright ขึ้นเป็นอีกหนึ่งระดับจริงๆนะผมว่า
ใช่เนาะอุ้ยลง่นิดนึงสวยเลย
ใช
แล้วดูไม่หลอกด้วยนะครับ
ไม่หลอกไม่หลอกไม่
ด้วย
ไม่หลอกนะ
หลอก ไม่หลอก
อืม
ผมขอดูอีกทีหนึ่งตัว
เลย
ได้เชิญค่ะ
HD Foundation
ผู้ชายก็ใช้ได้มีเบอร์ผู้ชายมีเบอร์ผู้ชาย
ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันสำหรับ
<coughs> ได้
ด้วย
หนุ่มๆที่ทำงานในวงการบันเทิงหรือว่าไม่ทำก็แล้วแต่ จะไปงานไหน
หนุ่มๆที่ทำงานกลางคืนหนุ่มๆที่ทำงานกลางวัน
ทำได้หมด ได้หมด
ได้หมด
ตัวนี้ก็คือเป็น SPF 30 PA บวกบวกบวกเลยนะครับผม
บวกค่ะ
ใช่บวกบวกบวก
โอ้โหครบเลยนะฮะผู้ชายใช้ได้คือตัวเดียวจบไหมครับอย่างนี้
เออ
จบสิ
สำหรับผู้ชายนะ
Let's go. SISTTTAR Sister Baby stop.
Breaking my heart. Oh no. You hurt me? No more next
นี่คือลงรองพื้นใต้ตาไปนะครับผม
ค่ะขอลงพื้น
Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we
อันนี้คือลงอะไรครับผมไม่ทราบจริง
ก็ปิด ริมฝีปากนิดนึงค่ะพอดี
จะลบขอบปากใช่ป่ะ น้องเขามีขอบ
มีค
อ๋อ
ล้ำๆนิดนึง
ก็คือนี่คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการแต่งหน้าของผู้หญิงด้วยถ้าเราจะทำให้ขอบปากดูเล็กลง
ใช่ ค่ะ
ก็เขียนขอบปากใหม่ปิดสี
ปิดสีและปิดขอบ
ปิดขอบ
อ๋อครับอันนี้เราก็เป็น
ก็คือใช้อีกสีหนึ่งเป็นกรอบหน้า
อีกสีหนึ่ง ไฮไลท์กรอบหน้าเข้ม
ก็คือเข้มกว่า
ใช
กว่า
่
ตรงนี้คือผู้หญิงบางคนแต่งหน้าไม่เป็นเขาก็จะ
หลายคนค่ะ
หลายๆคนแต่งหน้าไม่เป็นก็จะ
แต่งหน้า เพลียมาก
ไฮไลท์ผิดจุดใช่ไหมครับ
ผิดจุดพางจุดเด่นเน้นปมด้อย ผิดไปหมด
<laughs> ความคิดถึงผมได้โอเคก็จะทำให้ใบหน้าตัวเองออกมาเป็นมิติอีกแบบหนึ่งเป็น
แต่ส่วนมากแล้วนะรองพื้นสีเดียว
ครับ
น่าจะไม่มีมิติมันจะดูบานๆไม่มีกรอบหน้าไม่มีเงา
อ๋อ ครับ
ไม่มีแรงเงาฮะ
จึงควรที่จะลงใช่ไหมครับลงเข้มกว่าช่วงกรอบ
อันนี้กรอบหน้าจะเข้มกว่านิดนึงเป็น
ครับผม
shading ไง
shading นะฮะ
ดูหน้าในจอได้เลยถ้าไม่ลงตรงนี้
ไปเลย
ติดกระดาษแล้วนึ่งค่ะ
ซาลาเปาเลย <laughs> ซาลาเปาผมกำลังจะพูดเลยนะครับพี่ปุ๋ยครับผม
นึ่งเลย
นะครับนี่เราเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนี่คือใช้สีรองพื้นสีเดียวกับสีครั้งแรกใช่ไหมครับโอเคคือมี2สีลงเฉดกรอบแล้วก็
สอง สองสองค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอ่อนมีเข้มจะได้มีมิติ
มีอ่อนครับ จะเป็นสมาชิกจะเป็นได้ยังไงสามารถบอกได้ไหมครับพี่ปุ๋ยครับถ้าเกิด
ได้ค่ะ 026932480 หรือเข้าเว็บไซต์ MTI นะคะ
ขออีกครั้งนะครับพี่ปุ๋ยครับ
026932480 หรือเข้าเว็บไซต์ MTI ค่ะ
โอเคเลยอันนี้เราสามารถสมัครสมาชิกสอบถามรายละเอียดได้
ได้ มีสั่งออนไลน์ด้วยนะคะ
แล้วครับผม
ซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะ
ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่น
เรามี Product สำหรับ วัยรุ่นด้วยนะน้องอ้อมถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
วัยรุ่นค่ะ
เราก็เลยใช้วีวิด
นี
วิวิด
่
วีวิดเป็นวัยรุ่นนี่
อ๋อ
สำหรับวัยทีน
โอเคเลยแพ็กเกจสวยน่ารัก แล้วนี่คือ ลงแป้งอีกทีนะแป้งฝุ่นอีกทีนึง
แป้งฝุ่น
ถ้าลองพื้นใช้กับแป้งฝุ่น
ลองคุณโอเค
ดีกว่า
เนียนเลยนะครับพอลงเสร็จแล้วเนียนเลยครับนี่เราก็ลงให้ครบนะครับลงตรงกรอบที่เราเฉดไว้ด้วยใช่ไหมครับ
เนียน หมด
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับ
เลย
ลงหมดเลยค่ะ
ลงหมดเลย
หมดเลย
โอ้ยเนียนคือจากตรงนี้คือผมเห็นแล้วคือเนียนมากครับ
วิธีเช็คนะถ้าแป้งฝุ่นลงไปทั่วแล้วเนี่ยมันจะลื่นๆ
จริงๆแล้วสำหรับเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับพูดถึงเด็กวัยรุ่นก่อนถ้า
เนี่ยวีวิด คอลเลคชัน
เบอร์ครับเบอร์ที่ส่วนมากเด็กวัยรุ่นใช้มากที่สุด
จริงๆคือเอาตามผิวเถอะ
ดีกว่า
ดีกว่า
ผมเห็นบางคนผิวค่อนข้างคล้ำครับพี่ปุ๋ยแต่ว่าเลือกเบอร์
แต่เลือกเบอร์ขาวสุด เพราะนางไม่เคยดูสารรูป ซื้อของไม่ได้ปรึกษาหารือ
<laughs> ไม่ถามแม้กระทั่งเซลล์เลย
ไม่เลยเอาเบอร์ขาวสุดนางอยากเป็นเกาหลี
ว่าขอเบอร์ไหนดีอ๋อ
แต่ผ่าออกมาแล้วก็คือได้แค่นี้ไง
<laughs> ไม่ได้ ลอยนะครับผมลอย
ที่เหลือก็
ไปตามสภาพผิวนะ
SISTTTAR. Sister, baby, stop breaking my heart. Oh no, you hurt me? No more next time. I hope you
จริงๆอย่างเงี้ยโอเคมันก็ดูสะอาดดีมีอุปกรณ์มีแปรง
ครับ อืมมันแต่มันมีหลายไซส์มากคือถ้าผู้ชายมองผมเชื่อว่าคงงงว่ามันใช้ไซส์ไหนทำอะไรยังไง
ไม่ยากค่ะ
ครับ
อันใหญ่
อันใหญ่
ใช้กับที่กว้างๆพอมันจะแคบลงแคบลงก็จะอันเล็กลงเล็กลงอันที่เล็กสุดก็คือใช้ที่แคบที่สุด
อ๋อในบริเวณที่กว้างๆหน้าผากโหนกแก้ม ครับ อืมอย่างใต้ตาอย่างที่อาจารย์ตุ้ยตุ้ยใช้เมื่อกี้นี้ก็จะเบอร์เล็กลงเบอร์นี้ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
จำไว้เลยว่าของใหญ่ใช้ที่กว้าง
ครับผม
ของเล็กใช้ที่แคบ
โอเค
อย่าสลับ
อันนี้ลง
นี่ก็นี่เฉดแก้ม
อันนี้ใช้มีเดียม
ปัด
ไฮไล
อยู่
แก้มปัดแก้ม
ท์ปัดแก้มนะครับโอ้โหเนียน
แก้มสีชมพู
สีชมพูแบบ
ระดับเทรนนี้คือสีแก้มก็จะดูแบบ
อ่อนเยาว์
ทุกอย่างเป็นชมพูหมดเลยอะค่ะ
เรื่อ
เรื่อยๆใช่ครับ
แล้วก็
ๆมันมีเลือดฝาด
เรื่องจริง
ไม่สดจนเกินไปนะครับ
ค่ะแล้วจริง
ไม่สด
ไม่สด
จริงๆตามแบบก็จะแบบว่า หน้า <coughs> สว่างตามผิวต้องใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
สว่างตามผิว
ครับ
สว่างตามผิว
อืม
ตามสารรูป
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบ แสงเงาเยอะมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
เป็นวันเบาๆ
แบบดู เบาๆค่ะ
ครับ
ทีนี้เราลงสีตาก็จะเป็นอย่างนี้
ครับลงสีตาก็เป็นโทนชมพูเหมือนกัน
นี่ อันนี้เป็นเซตของอันนี้เลยที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
ตัวใหม่เลยป่ะครับ
ใหม่สำหรับเทรนด์นี้เลยน
อื
ี่
อืม
ม
ก็ของวันอังคาร
ค่ะ
ของคนวันอังคาร
ก็เป็นโทนที่ match สีไว้แล้วทั้งหมด
ค่ะอันนี้ก็ไฮไลท์
ครับ
เราจะไล่ตั้งแต่อ่อนไปหาเข้มไล่เฉด
จะสังเกตว่ามันจะมีความเป็นเนื้อเป็นประกายนิด
ครับ
มีประกาย
นึง
เป็น shimmer ใช่ไหมครับคล้ายๆใช่ shimmer
เป็น shimmer ค่ะคือนอกจาก
shimmer
เป็น
จะสีหวานๆแล้วก็ยังแบบว่าประกายก็ยังช่วยให้ดูแบบว่า แวววาวสดใสอะไรอย่าง
ครับ
คือหวานก็มีแอบซ่อนบ้างอะไรบ้างนิด
เงี้ยค่ะ
แอบเซ็กซี่นิดนึงเย้ายวนหน่อยเซ็กซี่
นึง แอบไง
ครับ
จริงๆลงสีตาก็จริงๆก็คือแบบนี้คือลงตาเป็นตาแบบ shape กลมปกตินะคะ
shape กลมก็คือเหมือนครึ่งวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครึ่งวงกลมใช่วงกลมไล่สี
ผู้ชมทางบ้านดูนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดเทคนิคต่างๆแล้วก็เรื่องสีเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยน
ได้
คือเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสีเดิมๆสีเดียวเราอาจจะปรับวันนี้อยากแต่งสีนี้สีนั้น
ครับ อืม
คือที่ทำเทรนด์ครั้งนี้พี่ขวดอยากให้ทุกคนแต่งได้ทุกสี
ครบ
ไม่มีข้อจำกัด
ครับผม
สีผิวอย่าได้แคร์แต่ดูให้กลมกลืน
คือสามารถดูรายการย้อนหลังได้ Beauty Today
โอ้ใน YouTube ค่ะคุณ
ครับ
มีเป็นร้อย
เข้าไปดูได้เลยใช่ไหมครับ
ได้กดเข้าเว็บ MTI แล้วก็คลิกที่ MTI Channel
อืมเจอทันที
เห็นทุกอาจารย์ในนั้นหมดมี
ครบถ้วน
ทุกคนที่สอน
คือย้อนหลังทุกวิธีการแต่งหน้าที่เคยผ่านมาทั้งหมดของรายการ
2 ปีอะ
2 ปี2 ปี
นี่ทำอะไรต่อคะ
เพิ่มน้ำหนักของสีก็คือยังเป็นชมพู
เพิ่ม เห็นไหม เขาไม่ได้
น้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งหน้าพกห้าเขาค่อยๆ
น้ำตาล
ค่อยๆไปทีละนิดอืม
เพิ่มค่อยๆเพิ่ม มันก็เซฟ
ครับ
คนลงตุ้มโครม
<laughs>
เกี่ยไม่ออก
แบบนี้เนี่ยจะไม่มีตาล่างนะไม่มีสีตาล่าง
ครับ ครับคือเน้นข้างบนเปลือกตา
คือจะเน้นแค่ ใช่ค่ะเน้นข้างบนเปลือกตาเฉยๆนะคะ
ใช่ หวานเบาๆแล้วไม่ได้เงาไม่ได้เบ้าเยอะด้วยนะ
หวานเบาๆใช่
ครับ
ไม่มีเงาแบบ
โทนคล้ายๆคุณตั๊กเลยในรูปนี้
ผิวเหรอ
หมายถึงว่าการแต่งหน้าสไตล์นี้
นี่แหละของต้นฉบับเขา
ต้นฉบับนะครับ
วอลลุ่มเล่มใหม่กำลังวางแผงนะคะ
อ๋อติดตามได้นะครับ
ติดตามได้
ทุกแผงหนังสือ
ทำอะไรต่ออ๋อเขียนขอบ
อันนี้ เขียนขอบด้วยสีน้ำตาลแล้วเดี๋ยวไล่ดำ
Got your back, got your back. 말하지 않아도
เพิ่มน้ำหนักสุดท้าย
ครับ นี่อันนี้คืออาจารย์เขียนใต้ขนตาเหรอครับผมหรือว่าบนหนัง
ค่ะ ก็มันจะมีเขียนแบบ liner แล้วก็ inner
อ๋อ
นี่ไง
liner สำหรับคนตาโตๆ
inner อะไร ครับ
เขียนสิ
ในนี้มันจะมีตาสีน้ำตาลอันเนี้ยค่ะสี
ครับ
นะคะ
손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말.
ก็อายแชโดว์ลง
ไม่น้ำหนักเท
เออ
สุดท้ายคือสีดำนะคะ
ครับ ลงสีดำทับใช่ไหมครับ
คือปกติเราจะเห็นว่าลงอายไลเนอร์อะไรก็ตามเนี่ยเราจะไปเขียน
ก็ไป inner liner
ที่ชิดขอบตาด้านบน
ครับผม
แต่วิธีนี้เนี่ย มันจะทำให้ขอบตาเราดูละมุน
อ๋อ
แต่ มีความเข้ม
ครับ
มีมิติ
ครับ
แต่ไม่โฉงชาง
อ่า
คือเหนือขนตาจะเป็นน้ำตาลกับสีที่เป็นสีเข้มของในตลับนี้ค่ะ
อื ม ครับผม
แต่ว่าข้างในเลยจะเป็นดำ
มันก็จะเลย มันจะมีเลเวลเห็นปะ
ก็จะช่วย ความคมขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะ
เขาเรียกหวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ
แอบเซ็กซี่
เย้ายวนนิด
Games with me. 너로 인해 하루에도 나는 몇 번씩 up and down, don't let me down.
ดัดขนตา
ๆจบยังครับยังใช่ไหมครับอ๋อ
ติดขนตาปลอม แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนคิ้วแล้วค่ะ
จริงๆก็คือเร็วนะ
ครับ
เป็นเทรนที่แต่งง่ายๆ
ครับ
한눈 팔지 마. 이게 내 마지막 경고. Oh no, This gon' be the
นี่คือถ้าบางคนขนตายาวอยู่แล้วไม่ต้องติดก็ได้ใช่ไหมครับสำหรับขนตาปลอมอาจารย์
ก็ถ้าขนตายาวแล้วก็ถ้าไม่อยากติดก็ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ
หรือว่า ถ้าขนตา ครับผมบางคน
แต่ส่วนมากไม่พอค่ะ
ไม่พอผมเห็นขนตายาวอยู่แล้ว
ไม่พอไม่เห็นมีใครพอเลย
นี่พยายามติดให้ชิด
ครับ
ชิดขอบขนตา
จริง
มันจะทำให้ขนตาร่วงไหมครับพี่ปุ๋ยอย่างสมมติคนติดขนตาบ่อย
ๆลืมตา
เวลาดึงเหรอ
ๆดึงออกเนี่ย
ก็ต้องมีเทคนิคเนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าดึงแล้วไปฟาดเอาของจริงตามมาด้วยก็ โกรน
ไปเลย
สวยงาม
사랑을 알아 내 맘 알아봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down, boy.
นี่มาที่คิ้วนะคะ
นี่ก็ลงคิ้ว
ก็คือคิ้วอันนี้ก็จริงๆก็คือคิ้วเป็นธรรมชาติเรียงเส้นค่ะ
ครับ
โอ้ยดีนะนางมีคิ้วมา
เดี๋ยวเราเติม นางมีคิ้วมาแล้ว เดี๋ยวเติมเฉพาะ ที่มันหายไป
เธอแหว่งเหรอ
แล้วก็ลงคิ้วนะครับปัดคิ้ว
ค่ะปั
นี่ก็ปัดให้เรียงเส้นเฉยๆเองนะสำหรับคนมี
ดให้เรียงเส้น
ไม่ได้ลงสีไม่ได้ลงอะไรใช่ไหมครับ
ขน ปัดให้มันเรียงสวย
ก็ถ้าเกิดว่ากันคิ้วพลาดกันคิ้วไม่เป็น
แหว่ง
แหว่ง
เติม
ต้องเขียนเติม
เติมตรงช่องที่แหว่ง นี่ไงเขาก็เติม
อ๋อครับ ผมเห็นเดี๋ยวนี้มีสักคิ้วถาวรนะครับพี่ปุ๋ย
สามมิติ
ใช่เป็นสามีดีไหมครับดีไม่ดียังไง
จริงไม่ค่อยแนะนำนะ
เพราะว่า
ล้างแล้วมันก็ยังเหลืออยู่คือไม่มีอะไรเลยมีแต่คิ้ว
เขาบอกว่าแรกๆเนี่ยจะต้องไปเติม 2-3 ครั้งด้วยกันในการสักคิ้ว
ทำไมคุณมีความรู้ดีจังเลย
เพราะว่า มีที่ร้านข้างๆครับรับสักคิ้วถาวรพอดีผมเปิดร้านอยู่ที่ห้างยังไงแวะไปด้วยโฆษณาได้ไหมครับ
ห้างอะไร
<laughs> ธัญญะช้อปปิ้งพาร์คครับต้องช่วยกันโฆษณาหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นห้างแนว eco modern eco ผมเปิดร้าน
เปิดร้านอะไร
paint tattoo เนี่ยครับขายน้ำหอมพวก diffuser ด้วยอะไรด้วย
ใครเฝ้า
ลูกน้องเฝ้าครับ
หมด
หมดไม่หมดดิพี่อยู่ดีนะครับอยู่ครบยังไงแวะไปด้วยครับคุณผู้ชมครับธัญญะช้อปปิ้งพาร์ค นะฮะ
แถวไหน
ศรีนครินทร์ศรีนครินทร์ครับคนชอบเข้าใจผิดว่าอยู่ลำลูกกาครับพี่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ครับธัญญะช้อปปิ้งพาร์ค
ธัญบุรีนึกว่าคลองสอง นี่เราก็เติมนิดนึง
คิ้วครบ
แต่เทรนอันเนี้ยแต่งแล้วจะดูรู้สึกว่าอ่อนเยาว์
อ่า
ครับ
อายุจะลดลง
ลดลงเลย
อายุ
เราใช้เฉดช่วยนิดนึงก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่หน้าเขาจะดูแบบ เรื่อเรื่ออมชมพู
ครับ
แต่งหน้าดูอายตลอดเวลาเรื่อ ใจมองเขินปะ
อ่าถ้าเราไม่เห็นเขาเราก็ไม่เขิน
ใส่ สีชมพูวาวๆนิดนึงค่ะ
ครับ
จะมี shimmer
สีชมพู shimmer
อันนี้ค่ะ
มันจะมีวิ้งวิ้งวาวๆนิดหน่อย
ครับ ผมขอโชว์สีได้ไหมครับ
นี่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 
ไอตัวนี้
ใช่
bronze powder
บรอนซ์ใช่ไหมครับ bronze powder
bronze powder แต่ว่ามี 3สี
ครับคือมีสีน้ำตาลทอง
น้ำตาลทอง มีสีเหลืองมีสีชมพู
ครับผม
จะมีวิ้งวิ้งเป็นประกายอย่างเงี้ยดูวิบวับวิบวับผิวสุขภาพดี
อืม
แอบใส่นี่นิดนึงค่ะ
แอปใส่นะ
แอบ ใส่
เบาๆ
เงาเงา ขอบคุณนะคะ ใต้ตานิดนึง
คือบางคนบอกว่าแต่งหน้าน้อยแต่จริงๆมันต้องมีลูกเล่นมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าน้อยไปเลยแอบแอบ
ด้วยที่บางคนอาจจะไม่ทราบเทคนิคครับพี่ปุ๋ย
ใช่ไม่ทราบว่าควรจะมาเรียนซะ
นะฮะหรือไม่ก็ติดตามรายการ
มุมนี้
Beauty Today
มาเรียนก็ได้เสียตังค์เรียนจะได้แบบว่าเป็นอาชีพ
ครบเลยอ๋อใช่สิเพราะว่าไปหาเงินได้อีกแต่งหน้าเจ้าสาวทีโอ้โหเพราะว่าแต่งหน้าแล้วพอแต่งหน้าอย่างเงี้ยต้องได้เป็นสมาชิกกับ
เป็นอาชีพ โอ้ยหากินก็ได้หาเงินก็ได้
MTI แน่นอน
วีวิด
นี่คือ Vivid เป็นไวทีน
ไปทีนี่ไง
ไวทีน โอ้โหสีนี้สวยครับผมอ่อนๆใช่ไหมครับอย่างที่บอก
เข้ากับผิวมากเลยสีชมพูโอ้ยดูขับ
จะเนียนๆหน่อยนะครับพอทาแล้ว
เนียนขับ
คุณแม่ผมชอบทาลิปสติกสีชมพูแต่เป็นสีชมพูแบบ
มันเย็น
บานเย็น <laughs> ผมก็เข้าใจไวนะครับ
ไม่แต่บอกเขาว่าผสมได้
อืม
อย่าทาสีเดียวโดดๆผสมให้มันมี
ครับ ผสมยังไงครับพี่ปุ๋ย
ใช้สีเข้มเขียนขอบก็ได้แล้วก็ใช้สีอ่อนแล้วก็เกลี่ยให้มันกลืนมันจะได้ไม่มาแบบ
ลง อ๋อไม่ตุ้มเดียว
โดด
แอบใส่
อันนั้นดู ใส่
เหมือนเป็นเข้มๆไว้กลางปาก
ครับ
ข้างใน
นิดนึงค่ะเพราะเราอยากให้มันมีมิติของสีแค่นั้นเอง
ครับ
จริงๆจริงๆก็คือเทียบจากสีด้านริมฝีปากโทษนะคะริมฝีปากด้านในตรงเนี้ย
อ๋อจะเป็นสี
ด้านปากเหรอครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ธรรมชาติใช่ไหมครับเราเทียบสีกัน
ใช่เอาแค่นั้นก็พอถ้าอยากเติมกลอสก็ได้
เติมกลอสไป
อ่า
อยากให้ดูชุ่มฉ่ำ
อันนี้ใช้นิดนิดก็พอค่ะ
ฮอลลีวูดหรือเปล่า
ฮอลลีวูด เรามีหลายคอลเลกชันให้เลือก
ครับ
มากมาย
MTI นี่มีอยู่แทบทุกจะห้างสรรพสินค้าเลยทั่วประเทศ
เป็น dealer ทั่วประเทศ
ก็สามารถไป
เบตงยะลามีหมดค่ะ
มีนะฮะมีแน่นอนดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะ
อ่า
นราธิวาส
ห่างไกลจาก MTI
เสร็จแล้วค่ะ
อย่างรวดเร็ว สวยงาม หวาน
โอ้โห หวานเข้ม แล้วการแต่งหน้าสไตล์นี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าคือสามารถแต่งเบาๆได้
ได้ค่ะ
แต่ก็ต้อง
แต่ว่ามี detail นะ
มีรายละเอียด
มี detail มีรายละเอียดแล้วก็มีแอบ
ค่ะ
มีลูกเล่น
มี texture ของเครื่อง
มี texture
มี texture ไม่ใช่ว่า
สำอางความวาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เบอร์เบอร์เบาๆเบลอ
คือให้ใส่ทีละ step ไปอย่าตูมเดียวหนักนะครับผม
ใช่ ใช่
ผู้หญิงต้องมีเทคนิค
ครับผมนี่แหละครับผมความสวยงามนะครับผม
มีเทคนิค มา
ก็เดี๋ยวพบแบบความสวยแบบจัดเต็มได้ของคุณอ้อมในช่วงหน้าแล้วกันนะครับผมมาแบบอลังการเลยดีกว่านะครับ
มาค่ะ
Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got your back. 말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해.